ดอกไม้อีหยังจะนี่นะ ก็ถือนั่นแหละแต่ว่าถ้าไปมัวแต่เป๋ไปเป๋มาเบิ้งแต่ไปเบิ้งของคนนั่นทีเบิ้งของคนนี้ทีนะปวดหัวปวดประสาทผมว่าเลย ถ้าเชื่อมั่นกันนะก็ผมให้0กับ7ก็ไม่ต้องคิดหลายก็ แต่ก็อยู่ที่ดวงอีกว่าเราจะชอบเหมือนกันไหมให้0ผมวิเคราะห์ให้ไปก็จะมี01มี05มี03เป็นเลขมักแหงถ้า7ก็จะมี79เป็นเลขมักแหง14เอ้ยไม่ใช่1747แล้วก็เลขระวังโคโลจะเป็นเลข37แค่นี้ เพราะว่าส่วนเลขธูปน่ะมันเป็นแค่องค์ประกอบ ผมจะบอกตลอดว่าเลขธูปมันเป็นแค่องค์ประกอบ ถ้าเราชอบเราก็ซื้อ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ปล่อยผ่าน จะบอกตลอดว่าในชุดเนี่ยมันคือมันเด็ดสุดแล้ว เพราะว่าชุดเนี่ยมันคือจากการคำนวณ แต่ว่าธูปน่ะมันคือการเสี่ยงโชค การเสี่ยงทาย แต่ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะมีบุญมีโชคร่วมกันไหมเพราะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันถูกไหมบางคนน่ะ บางทีผมให้0โอ้ยบ่มักบ่มัก03ข่อยบ่มัก03ข่อยมัก0ข่อยมัก07จังซี่น่ะ มันถืกบ่ล่ะ ถ้าแคบหลายน่ะบ่ถืกดอกผมว่าเลยอีหลี แต่ว่าบ่ได้จำเป็นว่าที่สิต้องมาเบิ่งไม้เอกผู้เดียวแล้วมาตามผมบ่มันบ่จำเป็น แต่ว่า มักไผก็ซื้อของคนนั่นนะอาจารย์แมวอาจารย์ ติดตามอาจารย์ใดก็ นั่นแหละก็คือแบบว่าขอให้เชื่อมั่นเขา แค่นั้นแหละพอ แต่ว่าถ้าไผคิดว่าไม่เอกคือความหวังตามไม่เอกนี่แล้วก็จัดไป ผมก็ว่าบ่ได้ว่าอย่างเพราะว่าบ่ได้จำเป็นอุ้ย555คนต้องมา เบิ้งข่อยผู้เดียวเด้ต้องซื้อเลขข่อยบ่แม่นมันอยู่ที่ดวงทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงเหมือนแบบเนี้ยให้ไปบางคนโอ๊ยแคปแล้วเสียดายจังนี่คือคำพูดคำข้ออ้าง เพราะอะไรเกิดจากการที่เราไม่มีความเชื่อมั่นกัน เวลาหวยโอ๊ยแคปเสียดายจังเลย ไม่ได้ซื้อเพราะคุณไม่เชื่อมั่นไง ถ้าคนที่เขาเชื่อมั่นนะให้ไปแบบเนี้ย ถ้าคนเชื่อมั่นเขาเชื่อมั่นเขารักเขาศรัทธานะเขาก็มีโชคกับเรา แต่บางคนน่ะ ก็มีข้ออ้างไงพอหวยออกมาอุ้ยไม่ได้ซื้อเลย เสียดายจังไม่ต้องพูดครับ เพราะว่าคุณไม่มีความเชื่อมั่นถูกไหม ถ้าคนมีความเชื่อมั่นนะเขาให้ถูกเขาให้ยังถ้าเขาให้ถูกนะยังไง คนที่มีความเชื่อมั่นนะเขาก็ถูกกับเราอยู่แล้ว แต่ ยังไงมันก็ต้องออกอยู่แล้ว อาจารย์ปีนี้ 9779 เพราะมันว่ามันอยู่ในปีพญานาค แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกตอนไหน รอบเนี้ย 79 มันดัง แต่ผมบอกเลยให้ระวังมันจะกลับหัวเป็น 76 นะครับ ให้ระวังกลับหัวเป็น 76 ผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าขนมไทยของผมนะก็คือยังไปที่0แต่เลขธูปนะคือเป็นเลขแค่ประกอบนะครับ ก็คือเป็นประกอบการตัดสินใจ ดูว่าเราชอบไหม ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อ ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อหมดนะครับ เพราะว่า นี่ชุดมันคืออยู่ในนี้รอบที่แล้วมันก็ปังอยู่ในนี้นะครับสำหรับรอบขนมไทยถ้าใครตามมาจะรู้แต่ว่า คือไม่อยากให้แคปหลายสำนักอันนี้ไม่ได้ อย่าหาว่าผมสอนแต่คือถ้าแคปหลายสำนักไม่ถูกจริงแล้วจะไม่ถูกจริงๆด้วย เนี่ยรอบที่แล้วเนี่ยผมก็ให้09แล้วผมให้ไปตั้งแต่วันที่21แล้วมั้งชุดเนี้ย แล้วก็เข้ากันตั้งแต่วันนั้นแหละแล้วชุดเนี้ยถ้าสมมุติว่าวันเนี้ยมันเข้าละแต่ว่าไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไม่เข้าก็อยู่ที่ดวงบุญบารมีของเราอ่ะที่เราทำร่วมกันมาเนี่ย เราให้ชุดผมให้ชุดเนี้ยไปผมให้097 10 97 30ไป03แล้วก็17เนี่ยถ้ามันเข้าเนี่ยเราก็ได้โชคลาภกันตั้งแต่วันที่2แล้วนะครับเพราะว่าผมให้ไปตั้งแต่วันที่2แต่ชุดเนี้ยคือเป็นชุดเต็ม นี่ โอนแล้วเด้อแม่ขอบคุณครับนี่อันนี้จะเป็นชุดเต็มเห็นไหมก็จะมีแค่นี้ ไม่ได้มีนอกเหนือจากนั้นแต่บางคนว่าโอ้ยให้มันให้หลายมันให้หลายจังไหน คนที่เขาให้5ตัวนะแล้วก็มีเป็นสุด A สุด B สุดนั่นลงนะ ผมถามได้ให้หลายตรงไหนเมื่อคืนนี้ก็มาว่าผมให้โอ้ยให้เยอะแบบนี้ไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไง คุณเวลาผมไลฟ์สดนะคุณไม่มาดูเองก็ผมไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วกับคนที่มาว่าผมเนี่ยชุดเนี้ยผมก็วิเคราะห์ให้ตั้งแต่วันที่2ผมก็ลงแบ่งปันให้มี19แต่ว่าผมตัดออก เพราะว่า ของรัฐบาลผมมันไม่เด่น9ไงครับแต่ถ้าชอบเนี่ยอันนี้คือผมให้ไปตั้งแต่วันที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วก็คือวันที่2กลางคืนนะก็คือมีก็คือชุดเดียวกันเลย01 05 03แล้วผมก็วงที่ผมชอบจะมี01 03 17 47ครับแล้วก็เห็นไหมแล้วก็19แล้วก็อันนี้เลขเป็นเลขประจำวันของวันศุกร์ นี่ แต่ผมมั่นใจผมคิดว่ารอบนี้ต้องมี0เดี๋ยวเราดูธกสก่อนนะแม่ธกสออกหรือยังธกสนี่ผมให้0กับ4ไป <coughs> แล้วสิออกแล้วนะ คือ เราอยากให้เราเชื่อมั่นเชื่อใจกันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเชื่อมั่นผมนะ ผมบอกเสมอ เราชอบใครเราดูใครเราดูตามคนนั้นไม่ใช่โอ๊ย ว่าเขาเวลากูตามแล้วว่าเขาก็ตามก็คือถ้ามันไม่เข้าก็ค่อยเปลี่ยนครับแต่บางคนน่ะ ไม่ได้เชื่อมั่นหรอกตามมาตามเพราะกระแส เหมือนบางทีตามเรามาแบบเนี้ยพอเราให้ไม่เข้าน่ะก็ด่าก็ว่าเรา แล้วก็สุดท้ายก็เลิกติดตามเราไปเองแต่ถ้าคนเป็น FC เขาก็จะให้กำลังใจ สู้ๆนะมันไม่ตัวไหนเต็มเต็มเหนียวเหนียวอันนี้คือเป็นแค่แนวทางนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันออกตัวไหน ให้ดูในชุดไว้ใครที่ยังนี่ในรัฐบาลไว้แค่นี้ครับผมให้แค่นี้รัฐบาลนะ เลขทูปนั่นคือเป็นแค่ องค์ประกอบนะครับเป็นแค่ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่อันนี้คือที่ผมคิดมาจากการคำนวณนะครับก็คือจะเป็นชุดนี้ ลองแคปไว้เบิ้งแล้วมาดูเลขทูบกันนะเมื่อเช้าไม่ใช่เลขทูบเลขปิงปอง เพราะว่าเมื่อเช้านี่ผม ไปจับปิงปองขอปู้มาแล้ว เลขมันนะก็ซ้ำอยู่ในชุดเดี๋ยวผมเสียเบิ้ง โอ้ย05ไปแล้ว70233โอ้นะ3 3มาแรงมื้อนี้ระวัง30 บาทถ้า3มานี่ขอให้มา03กับ37
วันศุกร์นะวันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันขอให้
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับแล้วก็ขอให้มีโชคก้อนใหญ่แล้วก็ขอให้มี โชคมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันกับเองแบบนี้ตลอดไปนะครับวันนี้เราจะมา
แม่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนำ
ขอโชคขอลาภจากปู่เราจะมาเสี่ยงปิงปองนะครับเราจะมาจับปิงปอง3นะครับแม่ เราจะมาดูกันว่าปิงปองที่ผมจับได้นะตั้งจิตอธิษฐานเด้อปู่เด้อ เพื่อเป็นสะพานบุญเด้อ
เบิ้ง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  ปวดแขนหัว <laughs> หน้าก็ถอยเอาเบิ้ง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 
ปิงปองครับ
แม่เห็นแล้วเห็นเลขอย่างแล้วบอกผมแน่ เป็น6หรือเป็น9บอกผมนำเด้อ
3
อันเนี้ย6 6 6หรือ9บ่ฮู้ผมบ่ฮู้กัน บอกผมแน่
นี่คือปิงปองที่เราจับในวันมื้อนี้นะครับ
อ่ะ บอกผมแน่นี่เลขอีหยังนี่6 6หรือ9นี่ผมจับได้นี่แล้วเห็นว่าเลขมันตรงในชุดนะ37ถ้าอันนี้เป็น9นะมันก็คือ79มันบอแต่ว่าถ้ามัน6มันก็คือ67แล้วผมบอกแล้วว่าถ้า79มันซื้อบ่ได้นะ ก็ซื้อ67เอาแต่ว่า63ผมว่าเน้นเพราะว่าผมว่ามักแต่ว่าถ้าไผมักก็ซื้อนะครับ แม่บอกผมนำนี่เลขอีหยังนี่
6 3 7 9
มันเป็นเลข6วะ เป็นเลข
สวัสดีครับสวัสดีกับวันศุกร์นะวันนี้ขอให้เรามีโชค
คือผมก็เห็นคอมเมนต์แล้วว่าเวลาคนเบื้องหลายผมเห็นคอมเมนต์เห็นเลขอีหยังเห็นเลขอีหยัง ผมบ่ฮู้คือกันว่าเลขหยังแต่ว่ามันคือมันตรงกันในสุดนะ37เพราะผมบอกปู้แล้วว่าผมตอนจำนะบอกว่าบ่ต้องเอาบ่ต้องให้มันหลายโตบ่ว่าสิได้แบบว่าสิได้ย่ำสิได้ว่าสิเอาซื้อโตใด แล้วตอนนี้อุ่นใจแล้วศูนย์มาให้เห็นแล้วครับผมฟันศูนย์มาให้เห็นแล้ว นะครับแล้ว3ผมก็มีอยู่ในชุด2โตผมก็มี03ตอนนี้แล้วผมก็มี02ผมก็มี37แล้วตะกี้ผมจับปิงปองได้เห็นบ่ ถ้าไผบ่มากผมก็ บ่ต้องเบิ่งก็ได้เด้อเพราะว่า YouTube นะมักเกรียนผมว่าเลยมักเกรียนเกรียนคีย์บอร์ดมักเกรียนมักด่าผมมักเอียงเป็นเจ้าเป็นอีหยังกัน ใน YouTube นะแต่ว่าในนี่นะฮัก ขอบคุณคนที่ติดตามไม้เอกด้วยนะส่วนใครจะเข้าวงเข้าบ้านเพิ่มเพื่อนได้เลยบ่เห็นคอมเมนต์อีเลย คนเห็นคนเบื้องหลาย นี่ผมเซเบื้องสุดนี่สุดนี่ผมแบ่งปันตั้งแต่วันที่2แล้วบ่ต้องตกใจหน้าเทาๆเห็นบอสผมจับปิงปองนะผมได้3ตัวนี้เลยเมื่อนี้เห็นบอแม่ ผมจับปิงปองนะเลขประจำวันผมได้ตัวนี้เลยผมเห็นเป็นไม่รู้6หรือ9เลยเดี๋ยวผมจะดูคอมเมนต์ก่อนนะ เนี่ย637เนี่ยเห็นไหมเลขเนี่ยผมจับให้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่ว่าผมว่า63ผมบอกเลยเมื่อนี้ ถ้า63มาผมก็บ่ถือผมบ่ซื้อ <laughs> เดี๋ยวผมขอเบิ้งคอมเมนต์ก่อนเด้อบ่เห็นคอมเมนต์แล้วคนหลาย แม่ขอ 700-800 คนได้ป่ะนี่1,000ส่วนอันนี้จะเป็นเลขประจำพระองค์เดี๋ยวผมสิเบิ้งคอมเมนต์ก่อนเด้อ ไผที่เพิ่งเข้ามานะครับ ผมว่าเลยว่าไผที่ได้อยากได้ผ้าปิดตา เขาขายกัน400-500 700-800ผมให้199ครับแล้วก็ธูปในสายด่วนนะผมจะให้ดูแม่ดูในชุดก่อนว่า ผมให้อะไรไปบางคนบอกว่าถามหาเอ้านี่ครับ ก็คือ19ผมตัดออกนะผมไม่พูดถึงนะถ้าจะใครชอบก็เล่นใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นแต่ว่าขนมไทยนะครับก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับก็คือมักแฮง03กับ79ถ้า79เล่นไม่ได้นะก็ซื้อ76หรือว่าจะซื้อ47ที่ผมบอกนะเลข37นะครับ มีลูกค้าท่านอื่นซื้อไปแล้วเลือกซื้อใหม่อะไรอ่ะ แล้วก็นี่ครับ3017มา1ตัวนะครับแม่ ยินดีกับคนที่ถูกข้างด้วยเด้อ อันนี้เลขทะเบียนรถอันนี้ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เป็นก็คือผมไม่ได้ตั้งใจจะจับถ้าชอบก็ชอบแค่ตัวเดียวก็คือชอบ47ผ่านเลยนะครับอันนี้จะเป็นเลขธูปวัดเขาช่องลม ถ้าชื่นชอบก็ซื้อแต่ถ้าถามว่าผมชอบตัวไหนผมชอบ92ครับเพราะว่ามันเป็นเลขวันตรุษจีนวันตรุษจีนวันที่29อาจจะออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้แต่ว่าไปวัดเขาช่องลมนะครับเลขธูปให้แม่นมากนะครับ อันนี้ขอผ่านเลยนะเพราะว่าเป็นหางประทัดของพี่ FC แล้วก็อันนี้จะเป็นตารางนะครับ <coughs> เอาไปจับเอาเองนะครับแม่ๆสักใครไม่แม่น3ตัวไปจับเอานะ ส่วนเลขธูปนะผมจะให้เน้นดอกเมื่อวานนะครับก็คือ เลขธูปปู่นะครับที่เราจุดกันได้เลขตัวนี้ แล้วแม่ดูนะก่อนผมจะปล่อยนะ ให้สังเกตให้พิจารณาดูนะมันจะมีเลขซ่อนแอบอยู่ซึ่ง ถ้าแม่สังเกตพี่ๆสังเกตเห็นนะสวัสดี850คนดูหวยจะออก850หรือเปล่า นี่โอ้ความบังเอิญอะไรขนาดนั้น085นะครับแล้วถ้าแม่สังเกตดูนะอันนี้ก็0อันนี้ไม่รู้ใครจุดไว้นะครับเอ้ยผมจุดไว้วันนั้นแล้วมันเหลือแค่0ตัวเดียว ที่เราจุดลาวครับแล้วก็ถ้าใครสแกนดูนะจะเห็นว่าตรงนี้เป็น3สื่ออะไรหรือเปล่านะครับปู่ท่านสื่ออะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ถ้าผมเห็นนะผมก็เห็น30นะครับ แต่ถ้าเอามา เนี่ยเดี๋ยวตรงไหนไปไหนแล้ว ถ้าดูเนี่ยเห็นไหมถ้าใครซูมก็จะเห็นชัดเลยว่าเป็น3นะตรงนี้เป็น0นะครับแล้วมันเป็นเลขที่ผม นี่อันนี้จะเป็นเลขธูปนะครับแล้วก็จะเห็นว่า005นะมันจะตรงกับเลข ในชุดที่ผมให้แบ่งปันไปนะครับซึ่ง08ผมไม่ได้ให้ แต่85นี่ก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น ก็ ตัวนี้ครับ05แล้วก็08เพราะว่ารอบนี้ฟันไปที่0นะครับ แล้วก็ส่วนสายด่วนนะ ก็คือแม่พี่ๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับก็คือ ยังเหมือนเดิม อันนี้เลยครับผมอันนี้เลยอันนี้เลยถ้างบน้อยก็เล่น03ถ้า79เล่นไม่ได้ก็เล่น47ก็ผมบอกก็คือผมชอบมากสำหรับเลข47นะครับแล้วก็ระวังเลข37อ่ะแคปชุดนี้แล้วก็เดี๋ยวจะให้แคปสายด่วนสายด่วนก็ถามว่าด่วนไหมก็ไม่ด่วนนะเพราะว่า มันก็เป็นเลขที่ผมให้ไปหมดแล้วครับเพียงแค่ผมเอามาตอกย้ำให้ เข้ากลุ่มยังไงคะ บอไซเอฟกะรออยู่แต่ว่าหน้ามันดำแม่ผมเป็นคนดำผมเป็นคนขาวแม่ <laughs> ผมไม่เป็นคนขาวครับผมเป็นคนดำ ดำดีสีไม่ตกสกปรกชบไม่ได้เนาะ แม่บอกแม่มาก ดำนะแม่มากถึงสีดำแต่ว่า ขอให้จิตใจสะอาดให้เลขแม่นแม่ก็มักแม่ว่าจังซี่เนาะ305ได้ไหมแล้วแต่แม่สีแผงแม่อีหยังได้เบิดมาสิผมสิปล่อยแล้ว เพิ่นว่าขอเข้ากลุ่มอีกความปังเนาะ อ่ะสแกนไลน์อันนี้ไว้ได้เลยนะหรือว่าเพิ่มเพื่อนได้เลยที่ผมปักหมุดไว้นะครับถ้าใครกดไม่ได้เรากดตอนหลังนะ อ่ะผมสิปล่อยสายด่วนแล้วด่วนด่วนด่วนแล้วครับเดี๋ยวสิได้ไปหากินข้าวกินน้ำบางคนแอบเบิ้งว่าแม่นหยังดอก บางคนนะแอบเบิ้งสุดท้ายนะเมื่อนี้ไปอย่างก็ได้ขอให้มีศูนย์นะครับถ้าถามว่าเมฆมักโนใดมัก03มัก07มัก74 47ครับ3โตที่ผมมัก อันนี้คือสายด่วน เอาก็บ่ด่วนดอกก็เป็นเลขก็ผมบอกไปว่าไปแล้วนะครับ08085นะครับก็เป็นเลขธูปนะครับแล้วก็923เป็นเลขธูปวัดเขาช่องลมนะครับ ผมให้นี่ อันนี้ก็คือเลขปิงปองที่ผมให้เบิ้งตะกี้นะที่ผมไปจับก้อนที่ผมซิมาไล่ ถ้ามากก็ซื้อกัน637 937นะครับ แล้วก็903 903นี่ผมเอามาจับกับ03นะครับ แล้วอันนี้ก็คือผมให้ไปแล้วนะครับก็คือผมมัก07 03 47 34แคปครับ แต่ถามว่ารอบนี้มามืดตัวใด3แต่ว่าผมบ่เขียนเด้อ ถ้า3นะมามืด3ก็สิเป็น03ครับ03 34 37แต่ รอบนี้อ่ะผมว่าต้องมี0 0ครับรอบนี้0ขอให้หมานขอให้โชคดีครับ สุดท้ายวันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะเลขเป็นแค่แนวทางนะครับคนเราอ่ะชอบไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่ดวงบุญสัมพันธ์นะครับถ้าชอบเอ้ยไม่เอกนี่ละไม่เอกมักตามไม่เอกจัดก็จัดไปเพราะว่าผมบอกแล้วผมมัก07 03 47แล้วก็อันนี้อายุผม ก็อยู่ที่ดวงครับของจังซี่มันอยู่ที่ดวงที่ บุญบารมีที่เราเฮ็ดสุดท้ายวันนี้ขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับแล้วก็ เป็นแค่แนวทางนะครับก็ขอให้เล่นอย่างมีสติอย่าเล่นจนขายไล่ขายหนาบ่เอานะครับ อ่ะอีกรอบนึงย้ำย้ำ เพื่อตอกย้ำนะย้ำย้ำแบบนี้มันต้องมารอบที่แล้วก็ย้ำไปหลายรอบมาก ศูนย์ครับผมถ้าบ่มักศูนย์ก็7ให้พิจารณาเอานะครับแล้วตะกี้ก็เห็นแล้วว่าเลขทูปนะ มันตรงกับเลขตัวใด ส่วนไผยังบ่ได้เห็นคลิปตัวนี้ ก็สิเปิดให้เบิ่ง ผมจะซูมผมจะเลื่อนไปเลยนะ